ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดสว่านนี่นะครับสว่าน เพิ่นว่ามันนั่นเป็นหยังบุใส่ใส่ขวาบ่ได้บ่บุ เดี๋ยวเสียบปลั๊กลองเบิ่งกันเด้อครับว่ามันเป็นจังได หมุนอยู่นะครับ หมุนแต่ว่าอันซ้ายขวาอยู่นี่บ่มีนะครับนี่ สวิตช์ซ้ายขวาบ่มีมันหมุนได้ข้างเดียว มันไขน็อตบ่ได้นะครับอันนี้มันสิเป็นจังไดนะครับเอาก็ถอดปลั๊กมันเด้อครับเด้อ ไขเลยครับไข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 ออกไขออก เปลี่ยนสวิตช์ครับเปลี่ยนสวิตช์ครับเปลี่ยนสวิตช์โอ้ยบ่ออก ปาดเออ ออกยากจัง เทออกน็อต เทน็อตออกแล้ว แต่ตัวหนึ่งบ่ออกวะ ตัวนี้รู้สึกว่าแน่นต้องใส่ ความแห้ง เอาก็ออกอยู่ บ่อยากออกนะครับ แกะเลยบ่อยากออกแกะ แกะอย่างเดียว ใส่ความรุนแรงเลยนะครับ นั่นสู่คนมาได้เนาะโอ้ตดหนอดมันใหญ่ ออกมาแล้วครับนี่ จังสีนะครับเด้อนี่สวิกสวิกมันหักนะครับซ้ายขวามันหัก ซ้ายขวามันหักแต่ว่า ตัวสวิกนี่มันใส่ได้อยู่เขาก็ออกแต่ซ้ายขวามันปึ๊บนี่ครับ ออกซ้ายขวามาปึ๊บนะครับ นี่ลังทานนะครับนี่ นี่ซ่องทานนะครับนี่โอ้ยเนาะ ไม่อยากออกเนาะ นี่ซ่องทานเขาเอิ้นลังทานแปลงถ่านโอ้ยแปลงถ่านเลยบทซ่องมันเป็นซ่องเนาะเราก็ใส่ถ่านเข้าไปนี่ครับ สายนี้เป็นสายซ่องทานนะครับสองเส้นนี่ นี่นะครับสายซ่องทาน สองเส้นนี้เป็นสายซ่องทานเลยครับเด้อ อยู่กากาบาทกันเด้อครับเด้อนี่เด้อครับเบิ้งสิมันอยู่กากาบาทกันนี่นี่ซ่องทานนี่ละสายซ่องทานนี่ก็สายซ่องทานกากบาทกันทั้งสี่ครับ ส่วนมันข้าวต้มมันก็ดีเออทางนี้ถนัดกว่าไปเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหมไหม นี่สาย ซ่องทานนะครับสีสีม่วงครับสีส้มนี่ครับสีส้มนี่ ส่วนสีแดงกับสีขาวนี่เป็นสายมาจากมันข้าวต้มมันนะครับ เวลาเฮาออกเฮาออกเสียนะครับเด้อ นี่เฮาถ่ายรูปไว้ก็ได้ ครับ เฮาหาไอ้ กันตัวนี้มันเสียแล้วเฮาง่ายเลยครับนี่ ง่ายออกมาเลยครับโอ้พอออกเนาะแน่น ง่ายออกเฮาก็ดึงออกเลยครับดึงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บออกออกเร็วๆนะครับทิ่มเลยครับนี่เหลือไว้แต่สายท่องทานนี่ครับสายฟินนะครับวันนี้เขาก็เอาสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับนี่สวิตช์ใหม่ สวิตช์ใหม่นะครับมัดเทคมัดเทคมัดเทคครับมัดเทค อันนี้โอ้อันนี้ของคนดีอยู่เลยเนาะ เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหมดแล้วเนาะมันค่อยแจ๋ว
เปลี่ยนเบิดเลย
เปลี่ยนกับเปลี่ยนหมดเลยนะครับไขน็อตออกครับเนี่ย นี่ครับมันจะยุ่งสิเนาะครับสวิตช์ ไขออกไปเลย ไขออกไปเลยครับ นี่ครับนี่ออกไปแล้วนะครับสายไฟนี่ ก็จะเหลือแต่สายฟีนมาจากมันกระต้มสองอันนะครับเขาก็หาได้แนวแง่นะครับ แหลมๆอย่างสินะครับไปเรื่อยผลแหลมๆแล้วแง่ลงไปแล้วครับ ก็ดึงออกมาครับนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ครับออกหมดแล้วครับนี่เอาทิมครับเนี่ยเอาทิมนะครับนี่ เอาไว้ใส่ก็ได้แต่ว่า จะใส่หรอกครับ วันนี้เอาเขาเนาะครับเขาคือเก่าเนาะครับเขาเส้นนึงเขานี่แหละครับเนี่ย เส้นนี้เส้นนี้ก็ได้สองเส้นนะครับเส้นนี้ก็ได้เขารถครับเนี่ยเส้นนี้ก็ได้เอาเส้นนี้ก็ได้เอา ปุ๊บคือเก่าเนาะเส้นนี้เขามาเขานี่ครับนี่หูนี่หูนี่ครับ หูสุดท้ายนะครับปุ๊บเข้าไปโอเคนะครับวันนี้สายไฟนะครับโอ้สายไฟมาต่อต่อกันเนาะนี่สายไฟคือบ่ยาวเนาะ สายไฟยาวถึงบ่ถึงบ่ถึงอยู่ถึงอยู่นะครับถึงอยู่นะครับเอาไปใส่ที่หลังบัดนี้บัดนี้วิธีเขาใส่อันนี้นะครับ วิธีเขาใส่ วิธีเขาใส่ไอ้สวิตช์ใส่ขวดเนี่ยนะครับ ถ้าเอานี่นะครับเด้อ ครับ นี่นะครับ สีม่วง ใส่นี่นะครับ สีใดก็ใส่ก็ได้ครับนี่ สองอันนี้สีใดใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องใส่เป็นกากบาทจังซี่นะครับเด้อ เปลี่ยนสวิตช์ปึ๊บเข้าไปนี่จังซี่ครับเป็นกากบาทแล้วครับ ครับเอาก็มามาวัดเบิ่งว่ามันจะอยู่ลักษณะแบบใดนะครับความยาวความสั้น วันนี้เขาก็เอาตัวนี้นะครับตัวสีแดงนี่ครับสีแดงนี่ สีแดงมาใส่สีแดงสีแดงสีขาวก็ได้ใส่ใส่ครับว่าจะใส่ถึงเขาก็ใส่เข้าไปครับ เสียบปึ๊บเข้าไปครับส่วนสีขาวเขาก็เสียบ ปึ๊บเข้าไปครับ เสียบเข้าไปมันก็อยู่รองเลยครับนะครับนี่ครับมันนี่เป็นคือเก่าแล้วครับนี่ครับเป็นคือเก่านะครับ นี่กากบาทกันนะครับซ่องทานสีม่วงกับสีสีส้มสีแดงกับสีขาวกับกากบาทกันนะครับนี่ ง่ายๆนะครับวันนี้เขาก็จัดการมันเลยครับบัดนี้ลงไปครับ เอาตามล็อกตามล็อกตามล็อก ตามล็อกมันเด้อ ตามล็อกมันเด้อครับเด้อ ชึบนี่ครับบัดนี้ก็ ซ่องทานสีใดก็ใส่ทางไหนก็ได้ครับ ถ้ามาถึงทางเขาก็กลับเอาเนาะครับเนาะ ใส่รถครับบัดนี้ เล็งเวลาจังหน่อยนะครับ ไอ้ซ่าไม่ได้ติดนิสัยซ่า สีส้ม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  สีส้มสีส้มโอ้สายยาวสีส้ม ส้มสายยาวเขาพับไว้เนาะ พับไว้มันอยู่ทางแบบนั้นหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปครับ เนี่ยครับเปลี่ยนสวิตช์ใส่หัวนะครับ เขาต้องจำให้ดีนะครับ ว่ามันอยู่เส้นใดนะครับ เพียงแต่ว่า สายซ่องทานให้มันกากบาทกันทั้งสิ้นนะครับสายฟินให้กากบาทกันทั้งสิ้นนะครับก็เรียบร้อยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ้งแล้วใส่ใส่สายแล้วก็ลองให้เบิ้งนะครับว่ามันจะกลับทางได้บ่นะครับผู้ใดมีสวิตช์สวิตช์หักนะครับเนี่ยมันหักเวลาเขากดกดแห้งกดนะครับ วันนี้เขาก็ใส่สวิตช์นะครับเนี่ย ใส่สายไฟนะครับ อันไหนยาวกันวะ พอๆกันเนาะ เอาสีนี่ใส่นี้เนาะ ใส่นี่ครับนี่สีได้ก็ได้สีเขียวก็ได้ สีเทาก็ได้นะครับใส่เข้าไปรถเอา ลองดีเข้าที่คันน็อตบังคับไว้นี่นะครับ มาใส่เข้าไปปั๊บ อืมอยู่แล้วปั๊บบัดนี้เขาก็ใส่ข้างนี้นะครับ ไปนี่ครับปั๊บ ปั๊บเปลี่ยนสวิตสวิตแบบง่ายๆเด้อครับเด้อผู้ใด นี่สว่านสวิตมันเสียเฮ็ดจังซี่ล่ะครับตันอยู่ไกลสร้าง บ่ได้เอาสว่านมานำซื้อแต่สวิตเมียบ้านไปเปลี่ยนอยู่บ้านเปลี่ยนเอาเองเลยครับนี่ เบิ่งน้ำมนต์แสนแก่นสอนนี่เด้อครับเด้อพี่น้อง บ่หวงดอกความรู้นี่ ตายแล้วก็เอาไปนำมาได้เนาะ บอก พี่น้องป้องปายบอกเพื่อนฝูงพวก น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเฮ็ดจังซี่เด้อเปลี่ยนสวิตสว่านบัดนี้ประกอบครับบัดนี้โอ้จระบีใส่เพิ่นจักหน่อยกัน ครับ ใส่อันจระบีให้เพิ่นจักหน่อยกันแต่ตอนเพิ่นอยากมันบ่เฮือหมื่น โอเคครับ ปิดปั๊บโอ้ บัดนี้ก็ใส่ครับบัดนี้เบิ่งให้มันเรียบร้อยนะครับ ปิดเข้าไปคือเก่าแล้วครับปิดปั๊บเข้าไปปั๊บครับเฮาก็หมุน สองโตตรงข้ามกันนะครับเด้อ ให้มันเอียงๆกันนะเสียครับ ไปล่ะ นี่ตัวหนึ่งมาทางนี้ ครับลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งหามันผิดพลาดเขาจะแก้ได้ รู้สึกว่าหลวมอ่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิหมุนซ้ายขวาได้บ่บัด ไปแล้วครับซ้ายเนาะครับบัดนี้ขวา นานนะครับ เป็นยังไงสักนิดนะครับ นี่ออกนะครับ นี่เข่านะครับ นี่ออกนะครับ นี่ก็เอาไว้คือเก่านะครับ โอเค รู้สึกว่าน็อตตัวหนึ่งมันหลวมว่ะ นี่มันหลวม มันหวาน มันลื่ง ภาษาลาวมันลื่งภาษาอีสานบ้านไฟมันมันมันลืง เอานี้ เดี๋ยวมานี่เนาะ ครับผู้ใดสิเปลี่ยนในไอ้ สวิตกับเบิ่งจังซี่เด้อครับเด้อ เบิ่งแบบมนต์แสนแก่นสอนไพ่ดีเด้อครับเด้อถืออกถือใจกับกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อครับซ้ายครับซ้ายเออขวาขวาขวาหมุนขวาหมุนเข่าครับซ้าๆก็ได้เร็วก็ได้ครับ กดค่อยๆเด้อครับเนี่ยสวิตช์นี่กดค่อยๆอย่ากดแห้ง ซ้าย ขวาโอเคครับแจ๋ว